ผมพ่อแววครับอยู่บ้านหนองกุงสวรรค์ครับไถดะ
ครับ
ไถหุด
เป็นหยังคือได้เอาควายมาไถครับพ่อ
มันประหยัดดีแล้วมันก็บ่ถิ่มตะพ่อตะแม่ผ้าใส่มันก็เลยใส่ควายมือหนึ่งก็ไถมือละงานไถรับจ้างพุ่นละไร่ละสองร้อยห้าสิบมันรถมันลงบ่ได้มันลมมือหนึ่งมันก็ได้เป็นไร่พุ่นละกันเฮาไถแตะเช้ายามมื้อเช้าควายเมียมันสิเซาคันมันฮ้อนมันเซาเลยควายฝึกควายมันก็ฝึกเป็นเดือนบุลากันตัวมันฝึกยากตัวมันฝึกง่ายก็สองอาทิตย์อันนี้เอื้อนแอกอันนี้เอื้อนอ่องตัวนี้ก็ข้าวอันนี้ก็แอกน้อยอันนี้หนังต้องแอกอันนี้เขาเอื้อนไถเนี่ยอันนี้เขาเอื้อนใบไถเนี่ย
เป็นเฮ็ดจั่งใด คันดึงนี่หยุดเลยบ่ครับ
ดึงก็คือมันหยุดล่ะ
อ๋อ
เบรกควายก็อยู่กับมือเฮาหั่นล่ะคันเฮาดึงเสียกไล่มันก็ไปนั่นละแข้งไป
มันคือบ่กินดินนั่นนี่พ่อ
แข้งเขาแข้งเขาอีก
จั่งซี้บ่
แม่นเออนั่นละ
อ๋อ โยกว่าเดียวโอ้หนักหม้องนี้แล้วเนี่ย
เออ ผู้อยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้มาเยี่ยมได้บ้านหนองกุงสวรรค์เฮานี่ล่ะ
ครับสวัสดีครับรายการเกษตรกรไทยสร้างรายได้นะครับ อี พี นี้นะครับผมอยู่ไฮนานะครับอ่าเห็นพอดีเห็นพ่อเพิ่นกำลังไถไถควายนะครับซึ่งบ่ค่อยเห็นนะครับเป็นสิ่งที่บ่ค่อยเห็นโดนแล้วเดี๋ยวนี้พาไปเบิ่งว่าพ่อเพิ่นมีการไถควายแล้วเป็นหยังคือได้ไถควายแล้วก็มีวิธีการไถอย่างไรนะครับเนาะไปเบิ่งครับพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าพ่อแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับผมพ่อแววครับอยู่บ้านหนองกุงสวรรค์ครับตำบลหนองกุงสวรรค์นะครับอำเภอโกสุมพิสัยครับ
เดี๋ยววันนี้สิพาให้พ่อพาเบิ่งนะครับว่ามีการไถควายในรูปแบบใดแน่ครับผมหลักๆนี่ไถเอียงครับตอนนี้
ไถดะ
ครับ
ไถหุด
ไถตะโดนไหมครับนี่ตัวนี้
ไถ ตะหาโมงหมดแล้วครับ
อ๋อครับเป็นหยังคือเดี๋ยวเอาควายมาไถครับพ่อ
มันประหยัดดีแล้วมันก็บ่ถิ่มตะพ่อตะแม่ผ้าใส่มันก็เลยใส่ควาย
อืม ครับไปหัดหรือว่าไปไถควายไถแรงนี่อายุกี่ปีครับ
แปดปี
อืมผู้ใดพาไถที่แรก
ก็พ่อแล้วผ้าไทย
ครับอันควายที่เราไถอยู่ตอนนี้อายุกี่ปีครับ
แปดปี
ควายที่เราไถนี่เป็นควายอิหยัง
ควายไทยเพศผู้
อืม ครับมีสายพันธุ์บ่นี่
มี
ครับสายพันธุ์อิหยังครับ
สายพันธุ์ไทย
สายพันธุ์ไทยแท้ๆแล่นบ่อ๋ออายุแปดปีแล้ว
แมน แปดปีแล้ว
เริ่มไถที่แรกนี่ตอนจักปีครับควายตัวนี้
สามปี
ครับ
สามปีเริ่มแบบหน้า
ครับ
เริ่มฝึกหน้า
อืมมือหนึ่งนี่ไถไรปานใดครับพ่อ
มือหนึ่งก็ไถมือละงานนี่ละ
ครับ
ไถมือละงาน
อืมครับจั่งซี้มีไปไถของผู้อื่นบ่ครับ
มี
เวลาไปไถผู้อื่นนี่เฮ็ดจั่งใด
ไถรับจ้างพุ่นละไร่ละสองร้อยห้าสิบ
ไร่หนึ่งบ่ครับอืม
ไร่หนึ่ง
เราเป็นเพิ่นเป็นหยังคือมาเอิ้นเราไปไถให้ครับ
มันรถมันลงบ่ได้มันลม
อ๋อแสดงว่าข้อดีก็คือ คันหม้องรถลงบ่ได้น่ะควายเราไปได้จั่งซี้บ่
กล้วยไปได้
อ๋อครับ
เนี่ยเพิ่นยังมาติดต่ออยู่หม่องดำหน้าเนี่ย
ครับอ๋ออุปกรณ์ในการไถครับมีหยังแหน่ครับ
ก็มีแอก
อันใดคือแอก
แอกอยู่ข้อคุ้ยอยู่บ่าคุ้ย
ครับอ๋อคุณบ่
แอกแอกคือตัวนี้
ครับ
แอกคือตัวนี้นี่เขาเอื้อนแอก
ครับ
อันนี้เอื้อนแอกอันนี้เอื้อนอ่อง
อ่อง
อ่อง
อืม
อันอยู่ใต้ข้อคุ้ยนี่เอื้อน
หน้าที่มันคือหยังหน้าที่มันคือหยัง
มันคือรัดข้อคุ้ยไว้บ่ให้มันหลุดบ่ให้แอกหลุด
ครับ อืม ครับผม
ตัวนี้ก็
แล้วอิหยังอีก
ตัวนี้ก็ข้าว
ข้าว ข้าวนี่ต้องใหญ่บ่ครับหรือจั่งใด
ข้าวมันก็ ก็บ่จำเป็นไว้สิใหญ่ดอก
ครับ
ธรรมดาเฮานี่ล่ะนี่ข้าว
อืม
อันนี้ก็แอกน้อย
แอกน้อย
แอกน้อย
อ๋อเมื่อกี้แอกใหญ่
อันนี้อันนั้นแอกไง
ครับ
อันนี้แอกน้อยอันนี้หนังต้องแอก
หนังตองคือหยัง
หนังต้องคือคือเอาแนวดึงไถนั่นล่ะ
อ๋อครับผม
<laughs>
อันนี้แหละครับผานบ่
ผานไถอันนี้เขาเอื้อนไถเนี่ย
ครับ
ผานไถเนี่ย
อ๋อไถ อันนี้ผานไถ
ผานไถ
อืม
อันนี้เขาเอื้อนใบไถนี่ใบไถ
ใบไถ
แม่น
ครับ ก็สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเอาหยังครับไถเนี่ยซุมื้อเป็นเหล็กแม่นบ่
สมัยก่อนนี่มันเป็นไม้
ครับ <coughs> บัดนี้เป็นหยังคือได้เปลี่ยนมาเป็นเหล็กนะนี่
มันบ่มีไม้มันบ่มีป่าไม้แล้ว
อ๋อ ครับไม้มันหายากเนาะ
ไม้มันหายาก
อันนี้ก็สิทนเนาะกันอีก ครับ มื้อหนึ่งนี่เขาสิไถได้หลายหลายปานใดครับ
มื้อหนึ่งมันก็ได้เป็นไร่พุ่นล่ะคันเฮาไถแต่เช้ายามมื้อเช้า
อืมเมื่อยบ่ครับควายควาย
ควายก็บ่เมื่อย
ครับคนเมื่อยก่อน
คนเมื่อยก่อน
<laughs> ครับ สิเบิ่งจั่งใดครับว่าอั่นควายสิเมื่อยนี่
ควายเมื่อยมันสิเซา
ครับ
ควายคันมันเมื่อยมันสิเซา
ครับผม
มันสิรู้จักทันทีเลยคันมันร้อนมันเซาเลยควาย
อืม ครับไถไปนำกินหญ้าไปนำจั่งซี้ล่ะติ
ไถไปนำกินหญ้าไปนำ
ครับ ฝึกยากบ่ครับพ่อฝึกควายไถนานี่
มันก็ฝึกควายมันก็ฝึกเป็นเดือนบุลาคันตัวมันบ่นั่นมันก็เป็นเดือนมันจังสิได้ไถ
ครับ
ตัวมันฝึกยากตัวมันฝึกง่ายก็สองอาทิตย์
อืม ฝึกจั่งใดเวลาฝึกเขา
ฝึกเราก็เอา จูงมันซะก่อน
ครับ
ฝึกให้มันไปน้ำคลองน้ำคลองซะก่อน
อืม
แล้วเราจังมาปักไถ
ครับ จับแน่นบ่ครับ
ไปไป เออ
อืม ดันซื่อๆเนาะ
เฮาเฮาก็จับมันไว้บ่บ่ต้องไปโยกหางไถเด้โยกหางไถมันเข้าเด้ลูก
อ๋อ
แข้งเขามาพี่แหมแข้งเขามาทั้งตัวแหมไถแหม
นี่บ่เอา
แข้งมาทั้งพี่แข้งหาดินทั้งทั้งใน
จั่งใดครับ
แข้งหาดินทั้งใน
จั่งซี้บ่
เออเออเออ
อ๋อ
แข้งไปไถเขาทั้งใน
ไป ย่าง
นั่นละ
อืม
นั่นละแข้งไป
มันคือบ่กินดินหั้นนี่พ่อ
แข้งเขาแข้งเขาอีก ดินมันแล้ว
อืม จั่งซี้บ่
แม่นเออนั่นละ
อ๋อ คือบ่ครับ
<laughs>
ยกว่าเดียวโอ้หนักหม้องนี้แล้วเนี่ย
เออ ควายมันไปเองมันดอกมันพาไปได้อยู่แล้วล่ะควายไผไถก็ได้
เดี๋ยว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 ผู้ใดอะครับป้าสอนที่แรก
ก็ฝึกซะก่อนคือตัวไถอยู่เดี๋ยวนี้ล่ะพ่อก็ฝึกซะก่อน
อืม
ฝึกคือกันกับควายนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
เออเฮาเฮ็ดไปเฮาก็ชำนาญไปเรื่อยๆ
เอาก็หยุด ขั้นดึงนี่หยุดเลยบ่ครับ
ดึงก็คือมันหยุดนั่นล่ะ
อ๋อ
เบรกควายก็อยู่กับมือเฮานั่นล่ะ
ครับ
คันเฮาดึงมันก็หยุด
ขั้นสองเทียนเนี่ยไป
คันเฮาดึงเสียกไล่มันก็ไป
อ๋อครับผม
ฮอดหัวงานมันหยุดมันก็เฮาก็ต้องถิ่มไถ
ครับ เอา
ถิ่มไถ
เดี๋ยวผมพออีกจักรอบหนึ่งแล้วด้วย
<laughs>
เอาไปหำ
แล้วมันหนักหนักตอนนี้ล่ะหนักตอนเฮาถิ่มไถนี่ล่ะ คมหางไว้เออคมลง
อ๋อบ่ให้มันบ่ให้มันกด
ม้อยมันเข่าเฮาคมลงไว้
ครับ
เออเลี้ยวถิ่มไว้เลย
เอา
เออแข้งเขามาวะนี่
เออ
แข้งใส่ดินทั้งในเออ
คืออยู่บัดนี้พ่อมันคือไปเร็วแท้
<laughs> ไถบ่เขามันก็ไปเร็วแล้วเนาะ
เออ
ซ้ำมันยางตะโตแม่เนาะ
ครับ
แข้งเขามาหลายๆแข้งเขาเออ
โอ้
เออแข้งใส่
คือคือ
เออ <laughs> แข้งใส่แข้งใส่ แข้งหลาย
โอ้ยเมื่อยหย่อนตัวนี้ไหม
ๆว้า
คนไทยไหม เอาผมขอขึ้นครับวันนี้
<laughs> เมียย่อนซะนี่เด้ หวานหอดโซเฟอร์ไทยพุ่นละ
ยากยากครับก็ ต้องใส่ประสบการณ์เนาะครับพ่อเนาะ
งานใส่ประสบการณ์
คิดว่าเทียบนี่
เด็กใหม่เด็กใหม่ซุมื้อไถบ่ได้ดอก
ครับคิดว่าเทียบนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก
<laughs>
อ่า ขอบคุณพ่อแววครับมื้อนี้ขอบคุณพ่อแวว
เด็กใหม่ไถไม่ได้
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแววนะครับที่
ขอบคุณครับ
พาเฮาไถควายนะครับแล้วก็แชร์วิธีการไถควายนะครับ
เยี่ยมชมมาเบิ่งประสบการณ์ ใส่ควายไถ
ครับ
เออมันเคลื่อนกับรถบ่ผู้อยากเบิ่งก็มาเบิ่งได้มาเยี่ยมได้บ้านหนองกุงสวรรค์เฮานี่ล่ะ
ครับเบอร์โทรยังก่อน
ศูนย์ เก้า เก้า ห้า หก เก้า แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพ่อแววนะครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ